We are lost in the folds of one another's top coats. And medicine makes us move inside a little slower. And in those hours, nobody knows our ends.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Focus Abroad นะครับ รายการที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักศึกษาที่อยากไปเรียนต่อในต่างประเทศหรือว่าเมืองนอกนั่นเอง
ค่ะ
ครับวันนี้ไม่ได้พามาเมืองนอกนะครับ แต่เราพามานอกเมือง
โอโอเคค่ะ รู้แล้วพามาหัวหินนั่นเอง
ใช่แล้วครับ อาทิตย์นี้นะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ที่ว่าเรียนหลักสูตรต่างประเทศ แต่นั่งเรียนในเมืองไทย เป็นไงชอบไหมครับตัวนี้
อืม ชอบค่ะ ดูมาแล้วสองสามตอนอ่าหลักสูตรเนี้ยเหมาะสำหรับนักเรียนไทยที่อยากจะประหยัดเงิน
อื ม ครับ อืม
แต่ก็อยากจะได้เอ่อมาตรฐานระดับนานาชาติ แล้วก็ได้ดีกรีในต่างประเทศ
อืม อืม ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจ
ค่ะ
วันนี้พามาที่นี่เลยครับ Webster University Thailand
อ่าค่ะ
นัดเจ้าหน้าที่กับน้องๆไว้
โอเค งั้นไปพบกับเขาทั้งสองท่านเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
อ่าก่อนอื่นแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อจุ๊บค่ะ จุฑามาศสุกิจจานนท์ค่ะอ่าเป็นอยู่ฝ่ายสมัครรับสมัครนักศึกษาค่ะ
ของ Webster
ค่ะ
ใช่ค่ะของเว็บสเตอร์ค่ะ
อ่าครับ
อือฮึ
หนูทรายนะคะยนันดาชลทานค่ะ นักศึกษาปีที่สองคณะจิตวิทยาค่ะ
โหเรียนจิตวิทยา
ค่ะโอ้ ถ้าทางจะเรียนยากนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมทรายถึงเลือกที่จะมาเรียนมหาลัยเว็บสเตอร์คะ
ก็อย่างแรกเลยเพราะว่าต้องการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า
อืม
ชอบภาษาอังกฤษก็เลยคิดว่าเออมาเรียนที่นี่เราก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ได้เพื่อนที่มาจากหลากหลายประเทศด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียนที่นี่เราเวลาจบแล้วจะได้ accredit จากประเทศอเมริกาค่ะ
อืมใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเว็บสเตอร์รับรองทั้งที่กพแล้วก็ที่อเมริกาด้วยแล้วก็หลายแห่งในยุโรปด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแคมปัสนี้ก็ต้องมีนักเรียนจากหลายๆประเทศ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเอ็ด ประเทศค่ะ
โอ้โ
เยอะ
ทั่ว
ห
นะเนี่ย
มีมีนักเรียนกี่คนครับ
ใช่ค่ะ ประมาณเกือบเอ่อเกือบสามร้อยคนใช่
ประมาณ เกือบสามร้อยคน
อ่
แ
ค่ะ
าค่ะ
ล้วเรื่องของมาตรฐานล่ะครับ ของไทยแลนด์กับในอเมริกาเหมือนกันไหมครับ
เท่ากันค่ะทั่วโลกในเครือแคมปัสเว็บสเตอร์เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเรียนกับเราสักระยะหนึ่งแล้วก็สามารถโอนหน่วยกิตทั้งหมดไปต่อใน
อื ม
campus อื่นได้ แล้วจะย้ายไปไหนก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ใบปริญญาส่งตรงมาจากอเมริกาก็จะเขียนแค่
อืม
Webster University เพราะเราถือว่าเรามาตรฐานเดียวกันหมดนะคะ
ค่ะอืม
อืมไปไปต่อที่ไหนบ้างครับ
ก็มีในอ่าลอนดอนค่ะเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามีที่เมืองจีนด้วยค่ะ
ใช่มีที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อมีจีนด้วย
มีจีนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
ครับเห็นเมื่อ
อืม
ค่ะ
กี้ บอกมีทุน เป็นตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะที่เป็นนักเรียนเว็บสเตอร์เนี่ยเราจะมี
ค่ะ
อ่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ
อืม
เพื่อที่ว่าเป็นโอกาสให้พวกเราไปศึกษาต่อในเว็บสเตอร์ campus อื่นๆในโลกนี้
เป็นไง
อืมน่า
ได้
น่าสนใจ
ใช่
สนใจ
ไหมอันนี้
ค่ะ
น่าไป
น่าสนใจมาก
<laughs> เพราะเราเราอยากจะเอ่อเน้นที่ความเป็น global อะค่ะแล้วเราเป็น global จริง
ถ้าอย่างนั้นเข้าเรียนยากไหมคะเรื่องของเงื่อนไขในการสมัครเข้าเรียน
ๆสอบยากไหมคะค่ะ
ก็ไม่ยากมากค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้
เราค่ะเราไม่ได้เป็นสอบใช่ใช้เป็นคะแนน
ใช้คะแนน TOEFL ค่ะ
TOEFL
อ๋อ เป็นคะแนน
อืม
ใช่ค่ะเราไม่ได้สอบเข้าเหมือนมหาลัยรัฐ
TOEFL
ก็คือใช้ผลการเรียนปกติภาษาอังกฤษเท่านั้น
ทั่วไป ใช่ กฤษค่ะ
ค่ะ
เอง
แล้วก็ transcript และจดหมายแนะนำตัวสองฉบับเออจดหมายแนะนำตัวแล้วก็จดหมาย
ค่ะ
recommendation
อืม อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
letter
ย้อนกลับมานิดนึงเปิดหลักสูตรระดับใดบ้างครับที่นี่
ค่ะ เอ่อมีทั้งตรีแล้วก็โทแต่ว่าที่แคมปัสหัวหินนี่เป็นตรีค่ะ
ตรีและโท แล้วโทไปเรียนที่ไหนครับ
โทเรียนที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตรง
สาขาที่
ค่ะ
แยกราช
กรุงเทพ
ค่ะ
ประสงค์ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม น่าสนใจแล้วโทนี่เรียนช่วงไหนครับ
ค่ะ ช่วงเย็นค่ะประมาณหกโมงถึงสี่ทุ่มค่ะของวันธรรมดา
ช่วงเย็น อืม
ค่ะอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่เรียนเต็มเวลาใช่ไหม
อืม
มันเป็น
ใช่ค่ะ
คะ
เวลาอืม
เริ่มกี่โมงครับเรียนเต็มเวลา
ค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ่า เก้าโมงถึงหกโมงเย็น
อืม
แต่ว่าแต่ละวิชานี่จะประมาณชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งค่ะประมาณชั่วโมงกับยี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
เด่นๆของที่นี่คือสาขาอะไรครับบริหาร
ไม่แน่ใจว่า
หลักสูตร
เอ่อโดยมากนักเรียนที่มาเรียนที่นี่จะเลือกเรียน Business ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเอ่อ ไอ อาร์
คือ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะอืมแ
ค่ะ
ใช่
อืม
ต่ว่าสาขาที่ทรายเรียนเนี่ยพี่ทราบมาว่าค่อนข้างดังมาก
ดัง
ใช
ของมหาลัยเว็บส่เตอร์ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ แล้วก็ในประเทศอเมริกาเนี่ยสาขานี้เป็นสาขาที่มีคนนิยมเรียนมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจาก Business ค่ะ
อ่า
อืมอ่ะ
ใช่ค่ะ
พูดคร่าวๆกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มอยากดูห้องเรียนกันยัง
พาไปทัวร์
ใช
campus
่
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ดีกว่าค่ะ
ก่อนพาทัวร์เดี๋ยวเราไปฟังประวัติความเป็นมาของที่นี่กันก่อนครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ จากท่านอธิการบดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ
Webster University was set up in the United States of America in nineteen fifteen. So we are very nearly one hundred years, uh, old. Uh, about thirty years ago, uh, Webster started to open campuses in other countries, and now we have campuses in many different locations. Uh, we have our own campus in many countries in Europe, uh, in London, in Leiden, in Geneva, and in Vienna. And in Asia, we have our campus in China, and of course, here in Thailand. In Thailand, we started, uh, about eleven years ago, and we have campuses in two places. In Cha'am here, we have the undergraduate programs, and in Bangkok, uh, in, uh, Rajprasong, we run our graduate programs.
Uh, in the graduate programs, we have uh, an M B A, uh, we have uh, a master's in international relations, and a master's in media communications. In the undergrad programs, uh, we have in the School of Business, uh, we run programs in management, international business, uh, marketing. In uh, the School of Arts and Sciences, in international relations and psychology. And in the School of Media Communications, we have undergraduate programs in media communications and advertising and marketing. Uh, Webster is probably the only university which has its own campuses in all of these countries. And this allows the students to transfer from one campus to another, or to go from one country to another without any formalities. It is also part of our policy and our strategy to encourage students to travel from one country to another country. One of the biggest distinguishing factors about Webster is that we have students from a very large number of countries. All over uh, the Webster campuses, there are students from nearly ninety different countries. And at the Thailand campus in this semester, we have students from thirty-nine different countries. So the program is very international. Uh, most of our students at this time are from the United States of America and from many other countries as well. So by studying at Webster, particularly at Webster Thailand, the students get an opportunity to study with students from other countries and to learn from them. They also get the opportunity to study with faculty from many countries. And of course, the most important, they get a diploma which comes from the U S.
อ่านั่นก็คือประวัติคร่าวๆของเว็บสเตอร์
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนนะครับว่ามีความน่าสนใจขนาดไหน
ค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับแล้วเราก็มาถึงห้องเรียนกันแล้ว อันนี้เขาเรียกห้องอะไรครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อชั้นเรียนนี้ชื่อว่า Advanced Composition ค่ะ
อืมเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรฮะ
แล้วเขาเรียนอะไรอะคะตัวเนี้ย
ก็คลาสนี้จะสอนพวกเราเกี่ยวกับการเขียนว่าเวลาเราเขียนรายงานเราควรจะเขียนแบบไหนแบบฟอร์มเป็นยังไง เพื่อที่ว่า
อื ม
อ๋อ
จะช่วยในการเวลาทำรายงานส่งอาจารย์นะคะเกรดก็จะดีขึ้นแล้วก็รูปแบบจะเป็นสากล
ครับ
You got a four-wheel drive. You got a kid and a wife. You got a pretty little country house. You got a job you hate. You get home too late. Do you remember what we used to say? Oh my God, I'll end up just like you. Oh my God, I'll end up just
โรงอาหารอยู่ทางด้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะอยู่ทาง
ด้านนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ด้านนู้นใช่ค่ะ ขวา
อืม
เดินได้สองทางค่ะ
มือค่ะ
เดินได้ทางนู้นแล้วก็จะเดินทางด้านห้องสมุดก็ได้ค่ะ
ตึกมันต่อเนื่องกันไปหมดเลยป่ะคะ
อ๋อ
ตึกในตึกนี้ต่อต่อเนื่องค่ะ แต่โรงอาหารต้องลงไปข้างล่างก่อนนะคะ
ครับก็ก็ไม่ไกลจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ไกลค่ะ
ลงอันนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ลงทาง
ใช่
ลงทาง
นี้
ไหมโอเค
นี้ก็ได้ค่ะลงได้หลายทาง
ค่ะ
เห็นบอกว่ามี coffee shop ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ทางขวามือก็เป็นร้าน
ค่ะ
อ๋อ
กาแฟเล็กๆเผื่อนักเรียนมานั่งกินเนี่ยเป็น outdoor
มุมตรงนี้เป็นอะไรคะน้องทราย
ตรงนี้จะเป็น coffee shop ค่ะ จะเป็นมุมที่ช่วงเช้า
อ๋อ
อืม
นักเรียนก็ถ้าเกิดไม่ได้ทานข้าวเช้ามาก็จะมาทานหาอะไรทานกันที่นี่
อืม
แล้วก็จะเป็น ที่นั่งเล่นช่วงพัก สิบ นาทีค่ะ ทุกๆคาบเราจะมีพัก
อ๋อ
สิบ นาทีนักเรียนก็จะลงมาซื้อของกินหรือว่านั่งคุยกับเพื่อน
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะไปเข้าเรียนต่อ
It's such a great thing not to have to run our awful A C all night long, or to wear a jacket for the first time since March's brisk overcast climb.
บรรยากาศก็สบาย
อย่างนี้ใช่คุณทุบอย่างนี้แคมปัสเป็น
ใช่ค่ะ
Wi-Fi หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ในโซนนี้
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมานั่งทำงานได้
ใช่ค่ะเอาแล็ปท็อปมานั่งทำได้ใช่
ใช่ค่ะ ตรงไหนก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
ๆอ่ะ
แล้วก็
สะดวกดี
ถือว่าสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะอากาศก็
สำหรับ คนที่อยากเล่นอินเทอร์เน็ต
คนที่อยากทำรายงานไม่
ใช่
อืม
จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน
ในห้องเรียนใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปโรงอาหารกันสักที
<laughs> โอเค ค่ะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
Our roker, and I keep interrupting people.